เอาพี่น้อง เบิ่งเด้อ เลาสิเฮ็ดหยังพ่อใหญ่อันนี้ ไม้ยาวๆ บ่มีบ่ท่าน ท่านเอ้ย ไม้ยาวๆ บ่มีบ่ค่ะ โอ้ย โอ้ย หายมิด
จักออกไปพุ่นแล้วบ่
มิดซีรี
เข้าออกนะ เข้าออก
อยู่ไส
คนนี้ล่ะ คิดว่า โศก โศก โศก
ไปเตียงพุ้นมั้ง อยู่ค่ะ ฮิมนี่มีบ่นี่
ไหน
ฮิมเสานี่
โอ้ย
ไม้ยาวๆ แทงเอา ปูนไม้อยู่ทางพุ้น โอ้ย แทงฮอดตาคน
<laughs> โทษที โทษที ยูทูบเบอร์
ไม้นั่นแทงเอา
เอาไปอยู่ไหนได้วะ
โอ้ ตกรถ ตกรถ
โอ้ย เขาหู
มีหูอยู่บ่
มี มีของหูอยู่ โอ้ ตัวใหญ่คักเลย ว่าสิถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง
ถ่ายคลิปหยัง หาหยังนี่ หาหยัง
หาโชคใหญ่
โชคหยัง
โชคงูสิง
งูสิง
โชค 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 ยังวะ เข้ามานี่ล่ะ
เออ แล้วก็ตัดหน้ารถก็พอดีล่ะ ทะเบียนรถ
เจ็ดหยัง 775 บอก ไปอยู่ไสล่ะ เข้ามานี่ดิ ถ่ายให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่ว่าซั่นดอก
เอาพี่น้องเบิ่ง เขาอยากให้เห็นแฮงค่ะ
ไง
เขาอยากให้พี่น้องเห็นแฮง ใหญ่อีหลี จกโทรศัพท์บ่ทันว่าหั่นนั่น เขาตื่นรถมอเตอร์ไซค์มาคันหนึ่ง
แต่ว่าเราบ่กล้า
ผู้ใดสินำไปถ่าย นี่ค่ะเพิ่นเลื่อยมาจั่งซี้ล่ะ
มันอยู่ในหันล่ะมันมีมัน
เลาลี้อยู่นี่ล่ะ ใหญ่แรง ใหญ่กว่าอั่นไม้เลาถืออยู่นั่นอีก
อู้ใหญ่แฮง
แล้วส่ำกอไผ่ส่ำลำกอไผ่ที่เพิ่นตัดถิ้มนี่ค่ะลำนี่ลำนี่
กลัวได้ล่ะความยาว
ใหญ่อีหลี
เนี่ยเข้าป่าแล้วก็เลี้ยวเลยแล้วนี่เข้ามานี่บ่เห็นสอดออกไปไสต่อเด้ล่ะ
แล้วเข้ามาในป่านี่ล่ะหม้องเพิ่นตัดทิ้งนี่ล่ะ มาแหย่หม้องนี้เบิ่ง เข้ามานี่เดะว่างหั้นนี่เข้ามามุมๆแล้วนี่เดะ คือมันเข้าไปฮอดข้างในล่ะบ่
บ่เห็นผ่านออกไปพุ่นเด้ มันไปตกอยู่ในอย่างนี้
แล้วขึ้นไปเหยียบอยู่ว่างหั้นน่ะ
มันเกิน แนวบ่มีพิษมันบ่เป็นหยังดอก
เหรอ บ่มีพิษก็ย้านคือเก่าเด้อคำว่างองูสระอู
แต่สมัยแต่กี้ลูกน้อยๆเขายังเอา ลากมาอยู่หนึ่งตัว ใหญ่คักตัว
อ่ะสรุปไม่เห็นนะคะ
โอ้อยากให้เห็นเด้
โอ้ย อย่าไปเฮ็ดเพิ่นเลย
ก็บ่ได้ว่าหยัง ไอ้เจ้าที่เพิ่นนั่นล่ะแฮ่งอยากให้เห็น
เอา
ไผสิได้ไปเฮ็ดหยัง
ทางไผทางมัน
อยากให้เห็น
ว่าสิเอาคลิปให้พี่น้องเบิ่งแล้วบ่ได้เบิ่งค่ะ <laughs>